สวัสดีครับสวัสดีครับ
สูงที่สุด
แชร์ไปก่อน
มา
แชร์ไปก่อนแป๊บนึง
แชร์ไปที่ไหน
ฮะ
มีความสูง แปดพันแปดร้อยเมตร แปดแปด แปดเขียนแปดอีก
เอาเลยนะกดแล้วนะ
เออ
มึงตัดเสียงไมค์มึงหน่อยดีวะ
แปดเก้าศูนย์ศูนย์
กด
ตัดตัดไงวะ
ตัดใน Discord อะ
ตัดแล้ว
กดหลีเกนอะตัดแล้วเหรอ
เมตร
เออ เอาเกมเท่าไหร่ดีอะ เดี๋ยวนะ
ลอง test ดิ
ยอดเขาที่เตี้ย
โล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 
เริ่มไปทางขวาหน่อย
ที่สุด เขียนต่อ ยอดเขาที่เตี้ยที่สุด
โล
เออ
เป็นไง
พูดเป็นประโยคสักสองสามประโยค
โล test one two three four five ได้ยินไหมอย่างเงี้ย
เออได้ยินเลื่อนมาใกล้ๆปากอะเลื่อนมาใกล้ๆหน้าคีย์บอร์ดแม่งเลย
เออได้ยินไหมอย่างเงี้ย เป็นไงเป็นไงบ้าง
เออโอเค
กดตัวอะไร ready วะ
ไม่พอลงมาอ่านก่อนข้างล่าง
กดอะไรนะ
กดตัวอะไร ready
ที่เตี้ยที่สุด
มึงมึงกดเลื่อนคีย์บอร์ดอะ
มีความสูง
เอาเมาส์คีย์บอร์ดเลื่อนไปทางตัวมึงก่อน ไอ้จอหนาเออแล้วกด E หนีจะโบกมาลงเรือ
แปดพันสองร้อยเมตร
รอบก่อน
อืม
แปดสองศูนย์ศูนย์
กดอะไรนะ มึงมึงกดเลื่อนคีย์บอร์ดอะเอาเมาส์คีย์บอร์ดเลื่อนไปทางตัวมึงก่อน สวิตช์ เอ ดี E คือ อ๋อ E คือพาย
Hey, Vincent.
Yeah?
I think I saw something in the water.
โดยมึงต้องพายด้วยเออคนละ ข้าง
It's probably a shark, Leo.
คนละจ้วง
What do you mean there are no sharks in this water?
พายขวา เออ
How do you know?
It's sweet water.
ไปไหน เนี่ย
You're a clever guy, Leo.
ตามน้ำไปก่อน ต้องเลี้ยวด้วยว่ะเดี๋ยวกูเลี้ยวให้อ่ะ
But I really saw something, though. Probably a fish.
Yeah, whatever.
ผลโบนะ
A fish.
Probably salmon.
You know what? It could have been a crocodile.
Seriously? I don't like crocodiles.
Well, watch out then.
ขวาที่
มึงจ้วงเลยจ้วงอีกทีจ้วงอีกที
อ่ะ
จ้วง
Hey, Vincent.
Yeah?
You think there are any bears in these woods?
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
There are probably bears in these waters, Leo.
เออกู โหกูเป็นของจริงกูก็ เป็น
Ha!
ไปท้า
โอเค
Like I'd believe that.
ท้าแล้วมันจ้วงอะไรจ้วงไปอีกเออ
ขวา
โหไปเดี๋ยวกูจัดการเองจ้วงไปเลย
Looks like our peaceful boat ride is over. Some rough streams ahead.
แต่จ้วงไป จ้วงเลยจ้วงจ้วงจ้วงตลอดเลย
เอ้ยกูว่า เออ แล้วจงตลอดมันมันมันจะไอ้นี่
จ้วงไปเลย เออเดี๋ยวกู control ให้มึงจ้วงไปเลย
อ๋อมันต้องกดรัวๆนี่หว่า
ใช่กดรัว
มันต้องกดค้างได้
ๆไปไป
Check for the rock.
เออปล่อยเออ
ต้องเลี้ยวว่ะมึงต้องจ้วงว่ะตามมึง
ปล่อยปล่อยเออ อ๋อมันไม่ชนให้เว้ย ไงมันก็ไม่ชนเห็นมันกดจ้วงเลย
Make a sharp right.
กูว่า
เฮ้ยชนนี่หว่า
กูว่าชนนะชนชน
ชนชน
เนี่ยมี
Left,
มีรูปเรืออยู่เนี่ย
left.
เออเออโอเค
ความเสียหายของเรือ
Hey, watch out. Some rough streams up ahead.
เอ้ย
รู้ว่า
Oh!
เรียบร้อยเอ้ย
เอ้ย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 
สัตว์นึกว่าจะ
Left!
เฮ้ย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 
Right, right!
เอ้ยเออ
เฮ้ย
โอ้ย
กูจ้วงแล้ว เนี่ยไม่ไปวะ
Yeah, sure.
อุ้ยเรือหัว
You try that.
เรือหายแล้วไอ้เหี้ย
I'll just stay in the boat.
ขวาหน่อย
I think we're through the worst of it. The rest is just a smooth ride.
ขวาขวาขวาดุย
เฮ้ย
ชน
I think you spoke too soon, Leo.
โอ้โหย
ไอ้จื้อ
ไอ้เหี้ย
Look straight ahead.
ไม่น่ารอดละ
ยากวะ
ที่บอกแล้วต้องจ้วงใหม่ จ้วงดิ
Holy shit!
เอ้ย
โอ้โ
มึง
Ah!
ห
โอ้โหแล้วจะเอาเหี้ยอะไรไปเหลือวะเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิดหมดนี้ก็จบนะถ้าผ่านอ่ะ
Whoa!
เอ้ยเรียบร้อยละ
เฮ้ยจ้วงจ้วง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจ๊
All right!
กูพยายามสุดละอ๋อโอเค cutscene ละ ผ่านปะวะ
ผ่านเรื่อยแหก ว่าละ
ไม่ผ่าน ไอ้ห่า
I think we're through the worst of it.
เรือแหกก่อน
The rest is just a smooth ride.
อ๋อสลับได้
อ๋อ อ๋อมาช่วย
I think you spoke too soon, Leo.
มาช่วยได้
กดตัวอะไร กดตัวอะไร
Look straight ahead.
โอเคโอ เค
A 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 D A D
แล้วจ้วงฝั่งเนี้ย
Holy shit!
อ๋อมันต้องมาช่วยกันจ้วง
ไม่เราเจอจ้วงฝั่งนี้กดตัวอะไร
กดกดกดเนี่ยแหละกด D กับ A เนี่ยย้ายสาย
ไม่ใช่กดแล้ว
ย้ายซ้ายขวา
Oh!
จ้วงอ่ะเวลากดจ้วงกดตัวอะไร
E E เหมือนกัน E E
อ๋อ โอเค จ้วง เดี๋ยวจะพังแล้ว
All right!
โอ้ย
โอ้ย
Paddle, paddle, damn it.
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยไอสัตว์เรือพัง
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
แล้วทำไมว่ายน้ำไม่มึงไม่ว่ายน้ำมาต่อวะ
Waterfall! Waterfall!
ไม่ต้องพายเยอะไม่ต้องพายเยอะปอค่อยๆไปดีกว่า
แบบขับเรือเหรอ
เออ
เออค่อยๆค่อยๆเบาๆ
เกมขับเรือเหรอ
We're not done yet.
อืม ปานหนี
ไม่ได้อะดิ มันจะคัดยังไงอะ เนี่ยชนอีกชนละ
Look out! Shit!
มันจะชนเบามันจะชนเบา
Watch out for that rock!
เออค่อยๆพายไป โอ้โห
ไม่เบาไม่เบา
Watch out!
โอ้โหไอสัตว์ มีถ้ำด้วยเหรอวะ
The fuck?
โอ้โหไอสัตว์ขนาดนี้
อืม เฮ้ยไล่อยู่
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไล่อยู่
ซ้ายโอ้ย
ทันตีแล้ว
พัดซีพอดี อ้าวไอ้เหี้ย
คืออะไรวะ
Vincent!
มึงต้องช่วยกู
I'm coming!
All right.
กลับมาวะ
เอ้ยมันมาช้าจังวะ
มึงก็ช่วยตัวเองดิช่วยตัวเองมั้งอันนึง
เอ้า
เอา มึงทำไมมึงโชคร้ายจังวะ
ไปปีนขึ้นไป
Grab my hand! Come on, grab it!
ไม่มึงกดคลิกเหรอ
ใช่กูกดแล้วกูกดแล้วกูกดเต็มหลอดแล้วตามมึงแล้ว
ไอสัตว์ cutscene อย่างกับหนัง ตัวกู โชคร้ายตลอดเลยวะ
You okay?
I'm okay.
ตัวกูแม่งไม่เก่งเลยวะ
อืม
Let's get out of here.
All right.
What of you, huh?
Yeah. So? What happens now?
Look, I know what you're thinking, but going after Harvey won't be easy.
I know, but I'm going after him, with or without you.
You want to end up dead?
I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. You never told me, Leo. What is your story with Harvey?
Before I got busted, me and Harvey made a huge score.
Bank job?
No. You ever heard of a Black Orlov?
Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off?
A lot of planning and a bit of luck.
So what happened?
Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans.
อันนี้มันเล่าย้อน เล่าย้อนตัวมึง
เออ
ตัวลีโอ หรือเปล่าวะ
It's all there. Count it.
งานบ้านเป็นหน้าที่ของใครใครตอบอะไร
Looks about right.
พี่สาวมึงทำ
Of course it is. You can always trust me.
I'm not trusting nobody, my friend.
สาวไม่ได้ทำอะไรเลย มาเนี่ยเนี่ย
Here you go. What do you think?
Huh. It's heavier than I thought.
It is.
Pleasure doing business with you guys.
You too.
Give me the case!
What the fuck are you doing?
Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now! This is nothing personal. It's just business.
ตัวหักหลังเหรอวะ
Give me the briefcase.
อย่างบูอ๋อไอเนี่ย ที่มันสั่งล่าเราอะ
Next thing I know, I'm surrounded by cops.
That's rough. I'm sorry.
Well, trust me, he's the one who's gonna be sorry. I'm making things right for me
ก็เลยโดนจับ
and for my family.
Hmm. So do you know where Harvey is right now?
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure.
So?
Trust me, he's the one who's gonna be sorry. I'm making things right.
ไม่ปั่น
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. Trust me, he's the one who's gonna be sorry. I'm making things right.
ไม่ปั่น
For me.
ไม่ปั่น
So do you know where Harvey is right
I know one of these guys ready. So? Trust me, he's the one that's gonna be sorry. I'm making things right.
ก็เลยโดนจับ
So you know where Harvey is right now?
I know one of these guys ready.
So?
Trust me, he's the one that's gonna be sorry. I'm making things right.
นี่เมียมึง
ก็เลยโดนจับ
เมียตัวละครมึง
So you know where Harvey is right now? I know one of these guys ready.
So?
โอเคในคอมเสียงเข้าทุกเม็ดทุก ลม
Trust me,
เสียงอะไรต่ออะไรวะ
he's the one that's gonna be sorry.
ไม่ติดก่อนละ
I'm making things right.
นี่เมียมึง
ก็เลยโดนจับ
เสียงอะไรวะ
เสียงแบบ
So you know where Harvey is right now?
I know one of these guys ready.
เสียงไลฟ์กูใช่ไหม
เสียงอะไร
So?
โอเคในคอมเสียงเข้าทุกเม็ดทุก ลม
Trust me, he's the one that's gonna be
เสียงแปลกๆใช่ไหม
เทรดเดอร์ผู้ชาญฉลาด
แชร์ลิงก์มาหน่อย
อะไรนะ
แชร์ลิงก์มา ขอเข้าไปดูดิ
โอ้
I know one of these guys ready.
เสียง
แชร์ไปใน ในดิใน Discord นะครับเนี่ย เสียงลมเสียง อะไรสักอย่าง
I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world.
หรือมันต้องกดไปทางซ้ายวะ
ต้องหลีใหม่ปะอย่างที่มึงเคยทำอ่ะ
มันต้องหลีไปทางซ้ายทางขวาก็ไม่รู้ ให้อย่างเงี้ย
ดีขึ้น
ใช่เหรอ
มาถึงไหนแล้ววะ ไม่ฟังละ
ให้อย่างเงี้ย
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับดีขึ้น
ใช่เหรอ เออดีขึ้นจริงวะ
มาถึงไหน แล้ววะ ไม่ฟังละ
ให้อย่างเงี้ย
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับดีขึ้นมาบอกว่า
ดีขึ้นจริงวะ
ให้หาครอบครัวของลีโอ มาถึงไหนหาลูกหาเมียมึงเปล่าวะตามหา ไม่ฟังละ อันนี้เมาแน่เลย เมียไล่ออกจากบ้าน